อ๋อเหยียบตีนไอสัตว์มึงลงมา มึงลงมาไอสัตว์
ไอ้มะเขือมารับหน้าร้านเสื้อผ้าดีแค่ตรงแบบ
เลขอะไรน้อง
ผมเลข173พี่173
งั้นพี่รอนี่นะพี่รออยู่นี่เด้อ
รอที่พาวนะ
รอที่พาหมดเลย
แอบดูหน้าโรงพยาบาลให้เขามาเปล่าผมไปจอดข้างบน
ผมเบิกคัน10ประตูมาละ
เปิดโดเนทไอ้เหี้ยแล้วมันเปิดได้ไหมล่ะครับโอ้ยเนี่ยมึงโง่อะ ไอ้คนดูไอ้เหี้ย ไปรับเพื่อนเลยโรงพยาบาลอะด่วนๆเอา แล้วไทก้าไปทำไมเนี่ยพี่งง
ไอ้ไทก้าลง
ไทก้ามึงก็ลงสิ
ฉลาดแล้วครับเก่งมาก
ครับพี่ครับ
พี่ตอนเมื่อกี้เจอ10โทเตอร์เขาบอกว่าผมขอโทรศัพท์คืนได้ไหมครับไปรุ่น
อันนี้มาให้กำลังใจผัวเหรอครับ
ไม่ใช่หนูจะเบิกรถ ไม่ได้ให้กำลังใจผัวหนูจะเบิกรถแล้วจะเบิกไหม
เชฟ
คะว่าไง
มียำแซลมอนกี่จานอะในตัว
เชฟไม่มีเชฟไม่ได้ติดตัวมา
แล้วมีชานมไหม
ใครอยู่
มีนมสดไหมมีนมสดไหมอะ
มาไอ้มะเขือเองลอง
ขอคั้นเองได้ป่ะครับ ที่เชฟแบบ
หมดยัง หมดยัง
ยี่
ผมขอซื้อ10แก้วครับเลข84
เหตุการณ์ระเบิดโคตรน่ากลัวเลยป่ะพี่ระเบิดอยู่แถวไหน
แถวบ้านกูเลยบางพี
แถวบ้านผมเหมือนกันบางพีอ่ะ
เป่าสี่
แถวพี่บ้านพี่เหมือนกันบางพร
ผมแล้วครับขอบคุณครับ
รถเปล่า
ไม่ได้เบิกครับ
เชฟครับขอ
ฮะ
ขอ ยินเฉยๆ
บ้านพี่อยู่
ไม่ใช่ครับ
ลาดกระบังใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่
นี่อันนี้ใช่แตงโมป่ะครับเนี่ย
พี่เคยไปโฮมโปรป่ะ นั่นแหละ
แต่ไม่มีผัวใช่ไหมครับ
ได้ฮะ
มีผัวยัง
ไม่มีเบิกรถก่อนนะออกหน่อยออกหน่อย
อ๋อไม่ใช่ผัวที่หลายเปล่า
เนี่ยเอาป่ะครับเอาป่ะครับ3ผัวเนี่ย
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ได้ลูก3คนเลยนะเธออย่าหรอ เอางี้ของผมทั้งผ่าทั้งฝังทั้งมุกทั้งอะไรมีหมด
ไม่เป็นไรครับ
ผมอยากได้ลูกแฝดอะดิพี่สัก3คนน่ะลูกแฝด3คนเลย
ไม่เป็นไรครับ
โอ้เขาบอกโอ้สภาพ
ต้องรอมันมาอยู่แล้วพี่ยังไงมันก็ต้องมาเผารถ มันต้องมาเผาอยู่แล้วพวกมัน
ชอปเปอร์อะไรครับ
ไปด้วยกุ้งเดี๋ยวตก
โลเปส
น้ำจะหมดมาเอาชานมที่พาวเดอร์
เฮ้ยเอาพี่แก้วหนึ่งแก้วเดียวพอพี่กับพี่
เลขพี่เลข
เอาเลข153เพราะว่าไออาหารพี่เต็มหลอด
พี่หัวร้อนหมดตู้เลยวะพี่10วัน
เอาแก้วเดียวเอามาทำไมเอาให้มันจบ
กินไปเลยกินไปเลยพี่กินไปเลย
มันเยอะ
กล่องชุบพี่มี10อันนะใครไม่พอมากับพี่เด้อ
ผมไม่มีเอากล่องชุบผมก็ได้
กล่องชุบ
ลอง
เลข195พี่ตอน
ใครไม่มีกล่องชุบมาเอากับพี่นะเพราะว่าจะได้แบบ
ผมครับ
ผมตอนกล่องชุบ173
ใครน้ำจะหมดอ่ะบอกนะบอกนะ
ผม63พี่
หัวร้อนเหลวะพี่สักอันปะ
แล้วก็เลขอะไร
460
ไม่ใช่กล่องชุบอ่ะ460เนาะ
ยังไม่มี
เลขใครอีก
325
เก็บไว้ใช้เฉพาะชุบเล่นวอลนะ อย่าไปชุบแบบว่าตัวมงตัวเมียนะไอสัตว์
แต่ว่าไอ้พวกตกตึกอะพี่แต่ว่าอะไร
ปีเตอร์อะปีเตอร์ไปไหนปีเตอร์อะ
เราเหลือเวลาเล่นเนี่ยเขาอีกไม่นานแล้วนะ4 ทุ่มเราขอพักกับเขาเด้อเราต้องไปทำภารกิจ
เดี๋ยวมึงลงมานี่ดิเมื่อกี้มองหน้าน้องกูมีเฮียอะไรอีกเหมือนไม่พอใจอ่ะตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ
มึงจะยิงทำเพี้ยอะไรนี่
อ้าว
เอ้า
ว่าไงครับ
เมื่อกี้มึงมองหน้าน้องกูเหมือนไม่พอใจตั้งแต่น้องกูถามมึงตั้งแต่แรกอ่ะ
พี่ชื่อต๊อตติใช่ป่ะ
ไออีกแล้วไม่ใช่
มันพี่เขาชื่ออะไร
ก็พี่เพิ่งมาปล้นผม
ชื่อสมิธโลเปสชื่อสมิธโลเปส
เออสมิธโลเปสมึงฟังดิ
สมิธอะ
ใครอะครับ
เออก็กูนี่นะสมิธโลเปสอะไรมึงไม่ใช่อะไรงอกมึงเอากูไหม่ล่ะ
หัวหน้าแก๊งโลเปสอะแค่นั้นแหละ
ไอหัวงอกปากดีมึงมานี่ดิไองอกมึงมานี่ดิ
ไอ้เหี้ยมึงตามน้องไปดิมึงตามน้องไปดิ
มานี่ดิไปยกมือให้พี่กูหน่อย
มานี่ดิไองอกมานี่ดิยกมือขึ้นดิยกมือขึ้นดิ
เดี๋ยวไปหาพี่กูดี
พวกเราเดินถอยหน่อยพวกเราเดินถอยหน่อย
ตีหนึ่งตีหนึ่งอะไรปิดวอลไม่ปิดวอลมันจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องคนดูปิดวอลมันสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
ปากดีหรอปากดีหรอเฮ้ยมึงอยู่เฉยดิมึงจะเดินไปเดินมาไหม
เออ
กูจะแทงมึงทำไมกูไม่มีมีดมึงอยู่เฉยๆกูบอกให้อยู่เฉย
อ๋อเหยียบตีนไอสัตว์มึงลงมา มึงลงมาไอสัตว์
ลง
อยากเล่นชิงธงอ่ะมันเข้ายังไงวะ
อย่าเสลออย่าเสลอ
สตอรี่จะไปเล่นจริง
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยอา35กับ
เฮ้ยเหยียบตีนกูเมื่อกี้เนี่ยมึงไม่ลงอ่ะเอาไอสัตว์นี่ไอหน้าเหี้ยเอาเมื่อกี้มันเหยียบตีนพี่นะเมื่อกี้อ่ะมาขับออกมาปุ๊บพี่ยืนอยู่นี้
จะลงไหม10 วิ
มึงลงดิมึงลงดิ
กูบอกให้ลง
กูบัมนะรถพังนะ
9
8
เอาเออไหมล่ะเอาไหม
เออ
พี่กูถามมึงตอบพี่กูดิ
มึงลงมาดิมึงลงมาดิ
กู
พี่หลบให้หน่อยครับจะไปธุระครับ
ธุระเหี้ยอะไรธุระมึงอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เอาดิ
เอาสักคันดิเอาสักคันดิไอ้เหี้ยนี่เอาแม่งดังหนักเลย
บัมเลย
บัมนะครับ
หนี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 บัมเลย นั่นแหละ
อะไรโง่
นั่นแหละมึงมันซัมเบ้มึงมันซัมเบ้เออเหยียบตีน
นี่ไงพวกหิวตีนเนี่ย
นี่ไงอา32พาวมา1,000ใช่ไหมชอบแบบพาว1,000ไม่ชอบชอบพาว1,000ไม่ชอบไอ้สัตว์ชอบเสียงพอ
ตำรวจมาตำรวจมา
เงียบเงียบ
ไอหัวขาวแจ้งตำรวจไอหัวขาวแจ้งตำรวจ
ตีกันตรงไหนเนี่ย
พี่บัมผมมีอะไรหรือเปล่า
ตำรวจไอ้เชี่ยกูตีหมดอ่ะ
บัมอะไรใครบัมอะไรมอไซค์นะบัมมึงพัง
ไม่ใช่ครับผมเคยไปมีอะไรกับพี่หรือเปล่าครับพี่ถึงมาบัมผมอะ
อ่ะแล้วมึงเหยียบตีนกูกูเรียกมึงคุยมึงไม่คุยอ่ะ
ผมไปเหยียบตีนพี่ตรงไหนครับ
อ่ะไอ้เหี้ยมึงเบิกรถมาตรงเนี้ยกูเจ็บไอ้สัตว์เลือกกูรถ
พี่ไม่เห็นกระเพกเลยครับผมเหยียบตีนพี่
อ่ะไอ้เหี้ยกูยังไม่ออกอาการนะทำไมอ่ะ
ผมว่าพี่เวอร์แล้วล่ะครับ
เวอร์อะไรเวอร์อะไรท้าเฮียเวอร์อะไร
ไอตอนที่พี่ปล้นของผมก็
ปล้นอะไรครับ
ผมนะครับพี่ไม่พี่ชื่อ
คนละคนไม่ครับไม่ใช่ครับ
ครับเสียไม่ได้ครับพี่มีคนเดียวอ่ะพี่ใส่หน้ากาก
อันนี้พี่
อะไรใส่หน้ากากสองคนอะไรใส่หน้ากากหลายคนมึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้ย่ามาอะไรเอาแต่กู
ไม่ก็เสียงพี่
กูชื่อสมิธโลเปสครับมาเสียงอะไรลำ
เพื่อนพี่ก็เรียกว่าตอสอะครับเพื่อนพี่
อะไรกูเรียกสมิธกันหมดครับเอ้ยพี่สมิธ
พี่ปล้นผมแล้วพี่ก็ยังตีผมอีกนะครับตอนนั้นอะ
อะไรครับ
แล้วตำรวจมันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อ๋อไอ้เติ้งเป็นเหี้ยอะไร
แล้วพี่อ่ะปล้นผมแล้วไม่
ปล้นไหนหลักฐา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 น
ตอนนั้นผมยังไม่สลบนะครับพี่
ไหนหลักฐานล่ะ
ตำรวจมันกล่าวหาผมมาตำรวจ
ไอ้เหี้ยแม่งมาเหยียบตีนกูไม่พอไอ้เหี้ยเลือดกูลดด้วย
ไม่แล้วพี่มาบัมรถผมทำไมครับ
อ่ะกูขอค่าเสียหายทำไม
โอ้ย
ใช่ป่ะพี่สมิธวันนี้พี่กินข้าวกับอะไรป่ะ
กินผัดเผ็ดเสือโคร่ง
คุณตำรวจยืมโทรศัพท์หน่อยครับ
เอาผมไม่มีเหมือนกันครับ
อะไรครับอะไรมายืมอะไรครับ
ปลอมยืมโทรศัพท์
แล้วตำรวจจะมาอย่างเนี่ย
มึงโทรศัพท์ก็อยู่ที่มือมึงเนี่ย
ยืมโทรศัพท์หน่อยครับพี่
ทำทรงเหรอ
ว่ามีคนปล้นเลยครับ
มันไม่มีใครปล้นหรอกครับ
ผมอยากรู้เฉย
ส่งเยอะแล้วมึง
เอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆนะครับตำรวจปีเตอร์หลุยฟังก่อนนะครับเอ้ยเงียบก่อนเลยไอ้น่ะไม่มีใครฟังกูเลย
เมื่อวานยังฟอร์มตีตำรวจที่เหมือนอยู่เลยแก๊งพี่อ่ะ
ฮัลโหล
พูดมากทำไมนี่
ตีตำรวจเสร็จมาตีผมด้วยได้ด้วยเหรอ
อ่ะไอ้เหี้ยก็คิ้วมึงกวนส้นตีนอ่ะคิ้วไม่มีอ่ะ
มึงอย่าตีพี่สมิธเลย
มึงก็ดูปากมึงนะครับปากมึงเป็นอย่างนี้ไงแล้วมันหน้ามึงไงไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอที่อื่นนะไอ้สัตว์
ไม่แล้วมันไม่ deathmatch หรอพี่
deathmatch เหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูบอกว่าตีนกูเป็นแผลเนี่ยไอ้เหี้ย500ก็จบแล้วป่ะไอ้สัตว์เบิกรถมาตั้ง1,000อ่ะ
ขึ้นมาครับ
ตีตำรวจแล้วก็มาตีผมต่อ
มึงจะเอาไหมล่ะไอ้สัตว์
เป็นอย่างนี้ไงก็ปากเป็นอย่างนี้ไงฟอร์มที่อะไร
ก็รอดูครับ deathmatch รอดูเลย
deathmatch
อะไรอ่ะ
อะไร
ว่า deathmatch อะ
ชื่ออะไรวะ
deathmatch เหี้ยอะไรกูอยาก deathmatch เหี้ยอะไรกูอยากตีแบตทำไมเป็นเหี้ยอะไรขี่ม้าสามศอกไปนู่นน่ะ
ปอเช่เชี่ยอะไรสัตว์
ฮัลโหลหัวขาวคนไหนปล้นเองจำได้ไหม
เดี๋ยวพี่รอ cooldown กับเจเนซิสเสร็จอะพี่รอเลย
คนไหน
รออะไร
อะไรเจเนซิสอะไรมึง
อะไร
มึงนี่พาไปเรื่อยเนาะ
ผมไม่มีแก๊งครับพี่
มึงนี่ลามไปเรื่อยนะ
อะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจเนซิสครับไอ้ควาย
ก็มีผม
เกี่ยวเหี้ยอะไร
อะครับ
เหี้ยอะไร
เกี่ยวเหี้ยอะไร
บารมีพ่อแม่เหรอ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ทำไม
มารีเปลี่ยนไปไม่สนใจคนดูสนใจอยู่ครับ
มีปัญญาแค่
ปากบอก donate พรุ่งนี้กู donate กูเปิดมากูโดนแต่พวกมึงด่ามาลีเปลี่ยนไปไม่เคยเห็นหวยไอ้กล้าปล่อยมันอยู่คนเดียวมันไม่เคยปล่อยพี่เอามันก็อยู่กับผมวันนี้มันบอกมันมีเรื่องมันโทรมาหาผมผมยังออกตัวแทนให้น้องผมเลย
พี่ใส่สูตรแก๊งครับทำไมปล้นไม่ได้ครับไอ้ยี่โง่
ก็มึงไม่ใส่สูตรแก๊งไงควายมึงไปแจ้งเลยเหี้ย
สัตว์กูใส่สูตร
ไอ้เหี้ย
ควาย
ไม่แล้วพี่เป็นไรอะพี่จะหอนทำไมอะพี่
อ๋อ
ตำรวจกูว่ามึงไม่ควร
ทีนี้
เนี่ย
ตำรวจมึงเอามันลงมาดีกว่ามันปากดี
พามึงไปดิพี่
เรื่อยๆเลยมึงเอามันลงมาดีกว่าตำรวจไอ้สัตว์
เตอร์มึงเดือดร้อนไหม
เตอร์มึงปล่อยไปลงมาดิเตอร์
เดือดร้อนบ้างเตอร์
ไม่มึงจะพาไปมึงรีบไปอย่าไปก็รีบไป
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มตำรวจเขาจะพาตัวไปให้ไปไอ้สัตว์แล้วก็ขับวนมาให้ด่าพวกกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงจะพาไปมึงก็พาไปดิ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยตำรวจโง่ไอ้สัตว์วนมาให้มันด่ากูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยจะไปมึงก็ขับไปสิ
ขับไปดิเหี้ยเอ๋อไอ้สัตว์อ้าวลงมาเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงเข้าไปดิ
เหี้ยอะไรลงมาเหี้ยอะไรสัตว์มันเหี้ยอะไร มันเหี้ยอะไร
หยุดครับหยุดหนึ่ง
ถ้าตำรวจยิงกูต่อยอ่ะตำรวจยิงกูต่อยเอาดิไอ้เหี้ย
ตำรวจเขาบอกให้อยู่แล้ว
ตำรวจคนนี้น่าอะ
ตลกนี้น่าคุ้นๆป่าวะพี่
เนี่ยตำรวจจำไม่ได้
ตำรวจจะไปไหนก็รีบไปเถอะไปจับคนตกปูนนะครับมันเสียเวลาเอาจริง
ไม่มีเคสครับมันไม่มีเคสครับ
มึงก็ไปหารอเถอะครับรอเขาจบก่อนนะมีเควสแล้วไล่เขาไม่ทันเนี่ยนะ
จะพูดเสียงดังทำไมครับ
ไม่เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไม่กูเป็นอย่างเงี้ย มึงปรับให้กูดิ
ก็ได้
ไม่อะไรอะครับพี่ไม่คืออะไรอะ
เฮ้ยไอ้ที่นี่โง่ไม่คืออะไร
ไม่สายฟ้าโทษ
ไอชิ้นนั้นปากดีจริงนะไอ้นั่นน่ะ
ไม่เราไม่ต้องอะไรแล้วไม่เราเจอมันที่ไหนเอามันที่นั่นตำรวจคุณตำรวจไปเถอะครับไม่มีอะไรแล้ว
ไม่สนใจคนดูไอ้เหี้ยก็กูเล่นแล้วมึงบอกไม่สนใจเหี้ยอะไรอีกกูเนี่ยกูเริ่มเบื่อพวกมึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเจอ
ไอ้นายเหี้ยอีกคนเนี่ยกูเดือด
ที่กูบอกเลยกูเจอที่ไหนกูเอาทุกที่
เอาแม่งเลยเหี้ยเดือดแล้วด้วย
แล้วกูเอา24 ชั่วโมงด้วยไอ้เหี้ยปากดีจัดไอ้สัตว์
จริงไอ้เหี้ยตำรวจ
ลากไหมลากไหมพี่
จะลากได้หรอมันไม่ได้ใส่สูตรแก๊งกูว่ามันร้องชัวร์
ไอ้เหี้ยเนี่ยเออใช่
เจนสิบเล่นอยู่เลย
จะไปแจ้งเหี้ยอะไรก็มึงไม่ได้ใส่สูตรแก๊งเองไอ้เหี้ย